ต้มเครื่องในปลา แซ่บๆแบบบ้านๆเนาะ ต้มเครื่องในปลา ต้มขี้เพี้ยปลา เพี้ยขม จะข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะขาม ใบกะเพรา ปรุงรสดี ผงชูรสเกลือ ลงไปแล้ว ยัง พริกป่น สุดท้ายก็พริกป่นนะครับ เดี๋ยว ให้มันสุกก่อนเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่พริกป่นก็กินได้ครับ ต้มเพี้ยขมปลา เสร็จแล้วมั้ง โอ้โห เป็นตอนๆเลย เครื่องใน ขี้เพี้ยขม ยังไม่ได้ใส่พริกครับเนี่ย ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่าเนี่ย บีขมก็ไม่ได้เอาออก ปลาตั้ง 7-8 ตัวเนาะ ปลากระสูบ ชิมดูก่อนเนาะ ไม่ได้ใส่พริกอะแต่ชิม ปรุงเสร็จแล้วครับ โอ้โห พอดีครับ ปรุงเสร็จแล้วครับ แต่ ต้องการใส่พริกเนาะ พริกป่นเนาะ เราจะใส่พริกป่น นี่ ได้กลิ่นหอมพริกป่น แค่นี้พอ ไม่ต้องใส่เยอะ แสบท้อง กลิ่นพริกป่นมาเลยเนาะ ต้มเครื่องในปลากระสูบ นี่ ดูตับยาวๆเนี่ย ตับนี่ โอ้โห ตับไตไส้พุง ตัวใหญ่ครับ ปลาเนี่ย ปลากระสูบหางแดงเนี่ย เขาเรียกปลากระสูบแล้วมั้ง มันเหมือนปลากระสูบแต่มันไม่มีจุดลาย ปลาหางแดง แค่นี้แหละครับ สุกแล้ว รสชาติจัดจ้านเลยเนี่ย โอ้โห ใส่พริกนิดเดียว เข้มข้นเลย ขมอำลำ แซ่บๆครับเดี๋ยวจะเอาไปกินข้าวครับ ต้มเครื่องในปลาต้มเพี้ยขมแซ่บๆ แบบบ้านๆง่ายๆ
กินแล้ว
แล้วมันอะไรนักหนาฮะ
วันต่อวันค่ะ เป็นรายวันค่ะ
นี่ครับ
แปลว่าจะมีคนมาทวงทุกวัน
ต้ม
ใช่ค่ะ
หนูเห็นมีคนมาทวง
เครื่องในปลาเพี้ยขมปลา
แม่กับตายายทุกวันไหมลูก
ทุกวัน
ทำกินแบบบ้านๆง่ายๆครับอันนี้ก็ส้มผักเสี้ยนพริกป่น
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคุณยายมาทวงทุกวันเลยเหรอ
แซ่บๆครับ FC ทุกคน
ทวงทุกวันเลยค่ะ
แล้ววันที่
ไม่อร่อยก็กิน
มันไม่มีเงิน
อร่อยก็กินแซ่บๆมี
อะไรก็ยังทั้งหมดแค่
ต่อวันต่อ
หลานก็จังหวะ
มากเลยนะ
ใช่
ทำโทรศัพท์ตกหล่นครับ ก็เลยเนี่ย
เอาสุดท้ายแล้วเรารู้เรื่องทั้งหมดแล้ว
มากวนทุกทีเลยเวลาถ่ายคลิปเนาะ
ใครจะเป็นคนพูดดีนะ
นู่นตัวป่วนอยู่นู่น
ว่าจะช่วยตายายช่วยแม่
นี่ครับ
ขายของขายลอตเตอรี่
กินข้าวด้วยกันครับ FC ทุกคน
เอานนท์ซิว่าหนูจะช่วยอะไรบ้าง
ลอตเตอรี่แล้วก็กุ้งแล้วก็ทอดมันค่ะ
อ๋อ งานบ้านเขาทำด้วยไหมฮะ
ทำค่ะ
เหรอหนูกวาดบ้านถูบ้านด้วยเหรอ
เครื่องในปลา
อ๋อ
ส่วนหัวปลาก็ว่างๆจะ
นี่คือเรื่องราวของ
ทำ
เด็ก3คนนี้นะกับผู้ใหญ่3คนที่ต้องต่อสู้ชีวิตนะครับดูนะครับว่าเราจะปันสุขอะไรได้บ้างครับ
ใส่ผักเสี้ยนครับ ผักเสี้ยนก็เก็บใน ริมคลองแหละครับหว่าน ไว้
แม้ครอบครัวและโรงเรียนทั้ง 3คนนี้จะผ่าน
ปลูกต้นพริก แล้วก็ มีช่องว่างก็
มายแต่ทุกคนก็ยังสู้และไม่
เราก็หว่านผัก ส้มผักเสี้ยนไว้ต้นผักเสี้ยนไว้
ครับให้ชีวิตของครอบครัวดีขึ้นกว่าเดิมแล้วของปันสุขอะไรที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาเปลี่ยน
ทำกับข้าว ปลูกทุกอย่างที่กินได้ครับ
ไปชมกันต่อได้เลยครับ
แบบพอเพียงประหยัด
มาถึงตรงนี้ถ้าปันสุขเอาหนูอยากจะได้อะไรที่สุด
ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเนาะ
พ่วงข้างค่ะ
เอารถพ่วงข้างเลยเหรอ เพราะว่าตายายคุณแม่เวลาจะออกไปขายของต้องไปจ้างเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้ามีรถพ่วงข้างก็จะสบาย
นี่ครับ
แต่ถ้าได้มันจะสบายยังไง
ต้มใส่ตะไคร้ข่าตะไคร้
ขึ้นไปเยอะเลยค่ะ
แล้วก็
คือว่าประหยัดไปในตัวไอ้ตังค์ที่จ้างเขาเราก็ได้หา
มะขามอ่อนนะครับ ใส่พริกใส่
เอายังไงดีแต่ถ้าได้แล้วบ้านหนูจะสบายขึ้นไหมลูก
พริกป่นมันหอมดี
สบายขึ้นค่ะ
รายละเอียดเราไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกช็อตหรอกเนาะ
สบายใช่ไหม
คือบอแซ่บบอ
พ่วงข้างมา
สดน้ำร้อนๆเนาะ
เนอะเอาดูนะจะเป็น
MDI
สวยไหม
ดิงโก้
รถพ่วงก็ยังให้ไปได้แต่วัตถุดิบเนี่ย
บอลูบอลู
เอามาให้เต็มตู้เลย
มีพริกมีเกลือมีผงชูรสก็ อร่อยแล้วครับนัวแล้ว
แก๊สมา
ก็ประมาณนี้
เอาชุดนักเรียน
ปกติกินพริกป่นนี่แหละครับ อร่อยกินข้าวหมดถ้วย
ชีวิต
อันนี้ก็ซดน้ำแกงเพิ่มไปด้วยก็
เขาจะได้กินขนมได้ทุกวันไหม
ประมาณนี้แหละครับขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผมสวัสดีครับ แซ่บๆแบบบ้านๆง่ายๆให้แม่กินก่อนเนาะ ข้าวยังไม่สุกเลย อันนี้แค่ ข้าวหุงเมื่อตอนเที่ยงเอง แซ่บๆ